สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยดิฉันมาถึงที่อะไร ที่นี่ที่เรียกอะไรคะคุณ
ฟุกุโอกะคาเนลซิตี้
ฟุ คาเนลซิตี้อยู่ที่ฟุกุโอกะนะคะแพมอยากจะบอกว่ามาเนี่ยในโบชัวก็เขียนแบบว่ามีน้ำพุอลังการค่ะ ก็เลยมาดู อยากดูไหมคะ อยากดูดูเลยค่ะ สิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เป็นจริง คุณคะ หันมานี่ค่ะ ดูปากราชานะคะ คุณหลอกดาวค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ แพมก็กลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่งหลังจากเมื่อวานเรามารีวิวนะคะ เป็นน้ำพุนะคะ จะกลับมาดูว่ามันโอเคไหมมันจริงไหม แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ คุณหลอกดาวเหมือนเดิมค่ะ จะบอกว่าวันนี้เรามากินข้าวกันที่ร้านอาหารน่ารักน่ารักนะจ๊ะในประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะที่ห้างอะไรคะคุณ
อ่าคาเนลซิตี้เหมือน
ตีเหมือนเดิมนะคะอ่าและจะบอกว่าเนี่ยน่ารักปะเห็นปะสูน่ารักปะ อืมน่ารักมาก อาหารก็น่ารักนะเธอดูสิ <laughs> บอกเลยกล้ากินไหมเสียดายไม่กล้ากินน่ารักเกินดูดิทำมาเป็นตัวอีนี่ด้วยอ่ะน่ารักมากเลยแล้วก็เนี่ยดูสิน่ากินมากเลยอ่ะโอ้มันเลิศมากเลยอ่ะแบบอื้อหือชวนอ้วนมากกลับไปก็อ้วนเหมือนเดิมนะคะและอยากจะบอกว่านี่จ้าดิฉันก็คิดว่าใส่ทิชชู่เฉยๆหารู้ไหมจ้าดูสิอ่าเป็นช้อนเป็นส้อมนะจ้าเลิศปะล่ะ เออเด็กข้างหลังก็คงหิวข้าวแล้วเนาะสงสัยแม่ไม่ให้กินข้าวแต่เมื่อวานแม่บอกว่ากินที่นี่โอเคกว่านะจ๊ะแล้วก็ถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันหน่อยเนาะ